สวัสดีค่ะ วันนี้ PloenSiri Channel ของเราจะพาทุกคนมาเช็คอินที่เที่ยวใหม่ของจังหวัดตากกันค่ะ นั่นก็คือ เกาะทานตะวันที่ตากตก ที่นี่คือทุ่งทานตะวันกลางแม่น้ำปิงเลยค่ะ ใครที่ผ่านมาเที่ยวที่อำเภอบ้านตาก แต่ไม่ได้เช็คอินที่นี่ถือว่ามาไม่ถึง ที่นี่เป็นเกาะทานตะวันที่รายล้อมไปด้วยแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของชาวจังหวัดตาก ได้ท่องเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชาวท้องถิ่น ได้ลิ้มรสอาหารประจำถิ่นที่ไม่เหมือนที่ไหน นอกจากนี้ยังมีร้านค้าของกินของใช้จากชาวบ้านตากตกด้วย ใครเดินเที่ยวแล้วเหนื่อยแล้วร้อน เขามีศาลาให้นั่งพักด้วยนะ หรือใครนั่งพักแล้วยังไม่เย็นใจ อยากจะลงมาสัมผัสกับแม่น้ำปิงใสๆด้านล่างก็ได้นะ มาสัมผัสธรรมชาติ ถ่ายรูปกับดอกทานตะวันได้แล้วที่นี่ เกาะทานตะวันที่ตากตกจังหวัดตาก มาเที่ยวตากตก มาแล้วจะรู้ อยู่แล้วจะรัก บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ